สามีภรรยาที่ได้หย่ากันแล้ว และหลังหย่าเนี่ยยังอยู่ด้วยกัน เพราะว่าอยู่ต่างต่างจังหวัดยังแยกทางกันทันทีไม่ได้ ยังจะร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาด้วยกันเหมือนเดิม แบบนี้ถือว่าสามีกลับมาคืนดีไหม โดยที่ไม่ได้กล่าวขอคืนดี
ใช่ในทัศนะของอุลามะส่วนมากนี่ถ้าร่วมหลับนอนโดยยินยอมกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคืนดีโดยการกระทำการคืนดีเนี่ยคืนดีด้วยวาจาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมากกว่าวาจาข้าพเจ้าขอคืนดีกับท่าน
ครับ
ภรรยาขอคืนดีก็คืนดีนี่ก็บ้านเราบ้านเราเขาเรียกกันรอญะรอญะภาษาอาหรับนี่เขาเรียกว่ารอญะรอญะนี่ก็หมายถึงว่านับคืนดีหนึ่งหนึ่งครั้งละพอตลากไปหนึ่งครั้งก็ได้ก็คืนดี
ครับ
คืนดีมาตลากไปคืนดีมาด้วยวาจาวาจานี่ก็ขอคืนดีกับเธอนี่วาจาการกระทำล่ะการกระทำที่มันชัดเจนนั่นก็คือร่วมหลับนอนเพราะร่วมหลับนอนนี่มันตีความอย่างอื่นไม่ได้ว่าเป็นการกระทำที่อนุญาตสำหรับฉันสามีเท่านั้น นะแต่การกระทำอื่นๆที่มันไม่ชัดอ่าอย่างเช่นเอาดอกไม้มาให้เขาและไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ทำอะไรเป็นรอญะไหมถือว่าเป็นคืนดีไหมไม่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 ถือว่าเป็นคืนดีถ้าไม่มีเจตนาถ้าไม่มีเจตนาแต่ถ้าเจตนานี่ก็ถือว่าได้ทั้งนี้เนี่ย การคืนดีเนี่ยก็ควรที่จะมีพยานด้วยนะ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยก็ควรที่จะมีพยานคืนดีก็ควรที่จะมีพยาน